ขายถูกมากที่ดินบ้านสวนเชียงคาน ทำเลดีใกล้ทางหลวงเชียงคาน โฉนด สองไร่สองงานราคาเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเชียงคาน อำเภอเชียงคาน ที่ไม่ไกลตัวอำเภอเชียงคานค่ะ ห่างถนนทางหลวงเลยเชียงคาน เดินทางเข้ามาเพียง สิบ นาทีก็ถึง มีถนนคอนกรีตเข้ามาถึงที่เลยค่ะ เป็นที่ดินฝั่งซ้ายมือที่เป็นที่ราบสวย มีไฟฟ้าประปาผ่านที่มีหน้ากว้างประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตร และมีความลึกประมาณ หกสิบ เมตร รูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามเลยค่ะ ภายในที่ดินมีต้นปาล์มอายุประมาณ แปด ปี แซมด้วยต้นสักที่ปลูกไว้ริมรั้ว ที่มีอายุประมาณปีกว่าๆ ซึ่งที่ดินจะมีลักษณะเป็นที่ราบที่สามารถปรับแต่งได้ง่าย สามารถจัดสวนปรับแต่งต้นไม้ และสร้างบ้านสวนที่น่ารักในสไตล์ของตัวเองได้เลยนะคะ ภายในพื้นที่มีบ่อน้ำที่สามารถใช้ในการเกษตรได้ตลอดทั้งปีค่ะ และบริเวณหน้าที่ดินมีถนนสาธารณประโยชน์ผ่าน ปัจจุบันมีถนนคอนกรีตถึงที่แล้วค่ะ ที่มีความกว้างของถนนประมาณ ห้าถึงหก เมตร รถสวนกันได้ การเข้าออกสบายๆเลยค่ะ และยังอยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงสไตล์บ้านสวนที่อบอุ่น น่าอยู่ ที่มีความสงบร่มรื่น และมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ยังอยู่ใกล้ตัวอำเภอเชียงคานเดินทางเพียง สิบห้า นาทีก็ถึง ใกล้ตลาดสด ธนาคารออมสิน เซเว่น ปั๊มน้ำมันปตท และยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่ยอดนิยมของอำเภอเชียงคานหลายแห่งเช่น ถนนคนเดินเชียงคาน แก่งคุดคู้ที่มีจุดชมวิวริมแม่น้ำโขงที่มีร้านอาหารอร่อยๆบริการ และมีทัศนียภาพที่มีเกาะแก่งที่สวยงาม ภูทอกที่เป็นจุดทะเลหมอกยามเช้าที่มีกลิ่นไอที่สามารถสัมผัสความเป็นธรรมชาติได้อย่างแท้จริง บ้านติดดินที่มีบรรยากาศร้านอาหารริมแม่น้ำโขง และมีที่พักติดริมแม่น้ำโขงที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆ และจุดสุดท้ายคือ จุดชมวิวริมแม่น้ำสองสีที่มาบรรจบกันที่มีเทือกเขาที่สวยงามระหว่างไทยลาวเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม และติดอันดับยอดนิยมของอำเภอเชียงคานที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่มีองค์ประกอบที่ดีค่ะ ที่ใกล้ถนนทางหลวงไม่ไกลตัวอำเภอเชียงคาน มีถนนสาธารณะผ่าน มีถนนคอนกรีตถึงที่ที่มีความสะดวกสบาย มีไฟฟ้าประปาผ่าน มีแหล่งน้ำทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี มีเพื่อนบ้านที่น่าอยู่ มีบรรยากาศดีที่ยังคงความเป็นธรรมชาติ สงบร่มรื่นสบายๆในสไตล์ของคนที่รักธรรมชาติ ที่เป็นโฉนดพร้อมโอนที่มีรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามฮวงจุ้ยดีค่ะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกที่มีหน้ากว้างสวยงามเกือบ สามสิบ เมตร ที่กำลังเหมาะกับการสร้างบ้านสวน บ้านพักตากอากาศมากๆเลยค่ะ หรือจะซื้อเก็บไว้ให้ลูกหลานได้นะคะ และที่สำคัญราคาถูกมากเมื่อเทียบกับที่ดินย่านชานเมืองที่ใกล้กับตัวอำเภอเชียงคาน ที่เป็นที่ดินทำเลดีที่น่าสนใจที่ไม่ไกลตัวอำเภอเชียงคาน และเป็นโฉนดพร้อมโอน ที่มีเนื้อที่ทั้งหมด สองไร่ สองงาน ยี่สิบเก้า ตารางวา ที่ขายในราคาที่ถูกกว่าแปลงอื่นที่อยู่เขตพื้นที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งขายในราคาเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น สนใจทักทายสอบถามมาได้นะคะ ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ หากคลิปนี้เป็นคลิปที่มีสาระดีๆที่น่าสนใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และฝากแนะนำที่ดินแปลงนี้ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ที่สนใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับที่ดินสวยทำเลดี ราคาดีๆ และบรรยากาศดีๆ ในจังหวัดเลยในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ